อัญญามาหาพ่อหน่อยเฮ้ย อัญญาหาพ่อหน่อย เฮ้ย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  เฮ้ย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  อันนี้มาลุกมา เดินเก่งและซ่ามากเลยนะเราอ่ะฮะ อ่ะเดิน ชนกันค่ะ ไปไหนไปไหนคะ ไปไหนลูก อัญญามาหาพ่อหน่อย อัญญามาหาพ่อหน่อยโอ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  ไอวาไหนใครชื่อไอวายกมือขึ้น โอ้ ไหนไอวายกมือขึ้น ไอวาพ่ออยู่นี่ ไอวา อัญญา อัญญามาหาพ่อหน่อย อัญญามาหาพ่อหน่อยค่ะ มาหาพ่อหน่อยค่ะ อัญญาค่ะมาหาพ่อหน่อยลูก ใครชื่อไอวายกมือขึ้น ใครเป็นคนสวยยกมือขึ้นค่ะ หนูสวยเหรอคะ หนูสวยมากเลยเหรอคะลูก
โอ้ยเบอร์นี่ก็ รู้ลูก
โอ้ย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  ไหวไหมเรา นั่งโต๊ะกินดีๆสิโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ หิวหิวหิวค่ะ เดี๋ยวไปนั่งดีๆนะลูกเรามีคนละชามนะ เข้าใจไหม
อัญญามา
เดี๋ยวนี้อัญญานี่ชอบไปเล่นกับพี่ชายนะเขาชอบเดินหาพี่เขา อัญญาอัญญาไอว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 าอัญญาอัญญาไอวาอัญญา
ฟ้ายกมาเอ้ยฟ้าอุ้มมา
อัญญาไอวา
มา
มาเลยค่ะโอ้เดินมานั่งเองเลย
เก่งหรือเปล่า
เก่งมากเลยคนสวย
เก่งหรือเปล่า
ฮะ
เอามือออก
ยกขึ้นไหนใครชื่อไอวายกมือขึ้น ยกมือขึ้นค่ะ ไหนยกมือขึ้นหน่อย
โนโน แต่ชื่อไอ้วายกมือขึ้น
ใครชื่อไอวายกมือขึ้น
ไอ้วา
ใจเย็นเลิกเดี๋ยวได้กินละค่ะ
เดินวนกันนะ
ฮะ
เอา
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้ใส่ขาหนูเลยนะมือออก
แมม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  แมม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 ทำไมวันนี้คนดูเยอะจัง
เท่าไหร่คะ คนดู
12,000แล้ว
วาย
ปกติมา 4-5 พันเดี๋ยวนี้